ภาพของเบสท์ เอกวัฒน์พระเอก MV เพลงดัง แพ้ทาง ที่เปลี่ยนไปอย่างมาก ทั้งรูปร่างที่ผอมโซ และรอยสักเต็มตัวทำเอาโซเชียลต่างพูดถึงกันอย่างกว้างขวางหลายคนสงสัยว่านี่เป็นภาพจริงหรือภาพในงานแสดง โดยพจน์ อานนท์ผู้กำกับชื่อดังได้ออกมาโพสต์ภาพของเบส พร้อมกับข้อความที่แสดงถึงความเป็นห่วง และความช่วยเหลือเบสท์ เอกวัฒน์ซึ่งรู้จักกันในช่วงที่เบสกำลังประสบปัญหา ความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ อานนท์และเบส เอกวัฒน์ พจน์ อานนท์ได้เผยว่าเขาไม่ได้สนิทกับเบสมากนักแต่รู้จักกันในช่วงที่เบสกำลังลำบาก และได้ช่วยเหลือกันมาตลอดพจน์ยังแสดงความห่วงใยต่อเบส ในเรื่องรอยสักโดยบอกว่าเสียดายยอที่เบสไปสักเขาได้ช่วยเหลือเบส ด้วยการให้โอกาสแสดงในหนังหลายเรื่องเพราะเบสยังต้ององเลี้ยงชีวิตตัวเองและคนอื่นๆ พจน์ยังบอกว่าเขาเข้าใจเบส ในช่วงวัยรุ่นที่อาจจะทำอะไรโดยไม่คิดแต่ตอนนี้เบสโตขึ้นแล้ว และน่าจะคิดได้แล้ว พจน์ อานนท์ให้กำลังใจเบส เอกวัฒน์ พจน์ อานนท์ยังได้ให้กำลังใจเบส โดยบอกว่าเบสเป็นคนมีฝีมือ และหน้าตาดีแต่เลือกที่จะผอมโซเองพจน์ยังบอกว่าจะช่วยเหลือเบส ในเรื่องอาหารการกินและให้เบสดูแลตัวเอง และพ่อแม่พจน์ยังบอกว่าเขาจะรอดูสภาพและหน้าตาเดิมของเบส มุมมองของชาวเน็ต มุมมองของชาวเน็ตหลายคนเห็นว่าพจน์ อานนท์เป็นคนดีที่ช่วยเหลือเบส โดยไม่หวังผลตอบแทนและแสดงความเป็นห่วงใยบางคนก็สงสัยว่าเบสอาจจะกำลังประสบปัญหาและอาจจะกำลังต้องการความช่วยเหลือ สรุป ภาพของเบสเอกวัฒน์ที่เปลี่ยนไปอย่างมากทำให้หลายคนสงสัย และเป็นที่พูดถึงในโซเชียลพจน์ อานนท์ได้ออกมาโพสต์ภาพของเบส พร้อมกับข้อความที่แสดงถึงความเป็นห่วง และความช่วยเหลือพจน์ยังได้ให้กำลังใจเบส และบอกว่าจะช่วยเหลือเบส ในเรื่องอาหารการกิน และให้เบสดูแลตัวเองและพ่อแม่